ช่วงเบรกทีมชาติแบบนี้เอากันตรงๆนะมันก็ไม่ค่อยจะมีข่าวอะไรที่น่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับ เรื่องที่จะนำมาพูดคุยกันก็ ต้องคิดแล้วคิดอีกนะบางทีก็คิดออกบ้างบางทีก็คิดไม่ออกบ้าง พยายามใช้จินตนาการมากเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้แต่ก็ รอกันอีกสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว พ้นช่วงเบรกทีมชาติ FA ครับจะมาก่อนนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงแล้วก็ ถัดจาก FA ครับรอบ8ทีมสุดท้ายก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะทนกันอีกนิดนึงนะครับวันนี้ผมไปอ่านนะไปเจอเรื่องของ ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลมานะครับก็สถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าการที่จะแซงลิเวอร์พูลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้ยากมากๆนะครับมากๆมากๆใส่ไม้ยมก80ตัวเลยดีกว่า ตามอยู่12แต้มนะครับเกมก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนอกจากอาร์เซนอลต้องชนะให้ได้มากที่สุดห้ามพลาดห้ามสะดุด หรือสะดุดได้แค่เต็มที่เนี่ยแค่ 1-2 ครั้งนะครับแต่ผมมองว่าถ้าสะดุด 1-2 ครั้งก็ แทบจะจบเลยนะจบเลยดีกว่า นะครับยังต้องแช่งนะครับยังต้องภาวนา ให้ลิเวอร์พูลเนี่ยพลาดเองอีกด้วย นะครับซึ่งผมดูแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยยังได้รับอนุญาตให้พลาดนะครับแพ้ได้เนี่ย3นัดนะครับแพ้ได้แบบ3นัดสบายๆแต่ดูแล้วด้วยมาตรฐานด้วยความคงเส้นคงวา ก็ดูจะเป็นเรื่องยากที่จะให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ถึง3นัดในขณะเดียวกัน ไอ้ปืนใหญ่ต้องไม่พลาดเลยเพราะฉะนั้นพรีเมียร์ลีกนะครับดูแล้วความหวังมืดมนอนธการ ทีเนี้ยมันก็ยังเหลือความหวังสุดท้ายอยู่ก็คือถ้วยใหญ่ยุโรปซึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในสายตาผมนะครับ ต้องบอกว่าเป็น รายการที่ยากที่สุดในโลก นะเป็นรายการที่ เดาแชมป์ ไม่ค่อยออก นะครับมันสามารถที่จะพลิกผันไปตามจังหวะเวลาและสถานการณ์ณขณะนั้นได้ตลอดเวลา คือมันมองไม่ออกเอาอย่างเรามองเงี้ยเฮ้ยใครจะเป็นแชมป์ลาลิกาก็ดูแล้วไม่พ้นบาร์ซ่ากับมาดริด2ทีมนี่หรอวะใครจะเป็นแชมป์ลีกเอิงให้ดูแล้วมันก็ไม่พ้น PSG ใครจะเป็นแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันดูแล้วมันก็ไม่พ้นบาเยิร์นมิวนิกใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างฤดูกาลเนี้ย ดูแล้วไม่พ้นลิเวอร์พูลหรือฤดูกาลก่อนๆก็ดูแล้วไม่พ้นแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ถามว่าใครจะเป็นแชมป์ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชิบหายเลยเฮ้ย บางทีตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งนะเต็งมาจากรอบแรกพักไป2เดือนกลับมารอบน็อกเอาท์เจอปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บฟอร์มตกนะจากตัวเต็งก็เรียบร้อยกลายเป็นตัวตึงล่วงเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็มีให้เห็น บ่อยครั้งเพราะฉะนั้น นะครับศึกถ้วยใหญ่ยุโรปสำหรับผมเนี่ยโอ้โหแม่ง หนักหนาสาหัส และดูเส้นทางนะครับของ อาร์เซนอลรอบ8ทีมสุดท้ายเจอกับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยเฉพาะอย่างเรอัลมาดริดแค่นี้ก็อ้วกแตกแล้วนะครับ เคยเอาชนะมาดริดได้ก็จริงโอ้โหแต่เมื่อนานมาแล้ว นะเมื่อปีมาโว 2006 นู่นนะครับ เอาแค่เจอมาดริดชั่วโมงนี้ทีมของพี่แช่นะครับก็ หนักหนาสาหัสสมมตินะสมมติผ่านราชันชุดขาวได้ ทะลุเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศ ไม่ว่าจะเจอกับแอสตันวิลล่าหรือเปแอสเชโอ้โหลองนึกดูนะครับ วิลล่านี่ของแสลงของอาร์เซนอลโอเค นะเดอะกันเนอร์สเนี่ยชื่อชั้นศักดิ์ศรีสูงกว่าแต่เวลาเจอแอสตันวิลล่าทีไรมีปัญหาทุกทีขอบอกนะไอ้ที่ไม่ได้แชมป์ไอ้ที่ทำ ไอ้ที่แบบทำแชมป์หลุดมือแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ก็แอสตันวิลล่าเนี่ยแหละตัวแสบ นะเจอวิลล่าก็ของแสลงเจอ PSG เราเห็นแล้วนะครับว่า PSG เป็นทีมที่ เล่นบอลได้น่ากลัวเหี้ยๆนะเห็นจากเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยแหละ นะเป็นทีมที่ เล่นฟุตบอลนะครับเกมรุกดุดันกระซวกไส้ดีนักแรเกมรับก็มีความเหนียวแน่นแข็งแกร่งเจอกับอาร์เซนอล ก็ยังถือว่า PSG เนี่ย เหนือกว่า แล้วสมมุตินะครับ สมมุติว่าผ่านแอสตันวิลล่าหรือ PSG ได้เข้าไปถึงนัดชิงชนะเลิศผมบอกตรงเลยนะฮะ อันนี้ไม่ต้องกลัวแล้วไหลสัตว์ถ้าผ่านมาได้ทั้งเรอัลมาดริดถ้าผ่านมาได้ทั้ง PSG รอบชิงต้อง คำรามได้เลยว่าใครก็ร้ายบอกไปเลยนะแต่ เอาตรงๆสมมุติผ่านมาดริดได้ผ่าน PSG ได้มันไม่ต้องกลัวใครแต่ด่านสุดท้าย นะครับมันก็อาจจะต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างบาร์เซโลนานะครับหรือไม่ก็บาเยิร์นมิวนิกหรือบางทีอาจจะเป็นอินเตอร์มิลานก็ถือว่าเป็นนัดชิงที่โอ้โหดูเส้นทางเนี่ยนะครับอีก3ด่านที่เหลือถ้า ทะลุผ่านไปทีละด่านทีละด่านได้เนี่ยโอ้โหนะ มันเป็นเส้นทางที่ วิบาก วิบากไม่ใช่วิบากธรรมดาวิบากอย่างรุนแรงนะครับนี่คือความหวังเดียวของอาร์เซนอลที่เหลืออยู่บางทีอาจจะต้องมองไกลไปถึงเมื่อฤดูกาลหน้าเอาความผิดพลาดนะครับเอาประสบการณ์จากฤดูกาลเนี้ยที่ ทำความสำเร็จหล่นหายไปเนี่ย มาเป็นบทเรียนอีกรอบนึงนะครับตอนเนี้ย ผมมองว่า อาร์เซนอลน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าความผิดพลาดของตัวเองในฤดูกาลนี้เอาเห็นชัดๆจุดหนึ่ง นะครับแฟนบอลทั่วโลกเห็น เดอะกูเนอร์เห็นนะครับแต่ เหมือนมิเกลอาร์เตต้ากับผู้บริหารไม่เห็นซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงใครไม่เห็นอาร์เตต้าไม่เห็นหรือเบื้องบนไม่เห็นนะครับ นั่นก็คือตำแหน่งหน้าเป้า คือพออาร์เซนอลพลาด แล้วก็มาดูว่าเฮ้ยมันมีจุดบกพร่องตรงไหนก็พบจริงๆนะว่า ตำแหน่งหน้าเป้าหรือกองหน้าหมายเลข9เนี่ย ผู้เล่นของอาร์เซนอลตำแหน่งนี้ไม่สามารถทำประตูได้อย่างเป็นกอบเป็นกำแล้วก็หาตัวผู้เล่นที่เหมาะสมแบบสุดๆไม่ได้อีกต่างหากเอาไคอาแวสมานะครับดูเหมือนจะใช่ ไปไปมามาก็ยังถือว่ายิงประตูได้น้อยใช้ กาเบรียลเชซุสนะครับก็ดูเหมือนเฮ้ยเชซุสนี่ก็กองหน้าเก่าเคยประสบความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาสุดท้ายก็ไม่ใช่นะครับแถมยังต้องเอามิเกลเมริโนมาสวมบทกองหน้าจำเป็นอีกต่างหากเพราะฉะนั้น หมายเลข9ครับกองหน้าตัวเป้าคือปัญหาของอาร์เซนอลทีเนี้ย มีคนหนึ่งถามผมมาผมมองว่าเป็นคำถามที่เฮ้ยน่าสนใจมากเขาบอกว่าพี่ อาร์เซนอลมีปัญหาหน้าเป้าใช่ไหมใช่ครับ อ้าวแล้วลิเวอร์พูลของผมอ่ะ ไม่มีปัญหาที่หน้าเป้าเหรอแล้วทำไมลิเวอร์พูลแม่งไปริ้ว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 เลยจริงไอ้สัตว์ ลิเวอร์พูลก็มีปัญหาหน้าเป้าเพราะว่าดาร์วินนูนเยสก็ผลิตประตูได้น้อยไป เดียโก้โชต้านะครับพอเจ็บแล้วก็ไม่เหมือนเดิม ขยับเอาลุยดีอาร์สมาเล่นเขาก็ไม่ใช่ศูนย์หน้าอาชีพเขาก็เล่นเหมือนเป็น false nine ซะมากกว่า และทำไมลิเวอร์พูลมันถึงแบบโอ้โห พุ่งทะยานเหนือขีดจำกัดซะขนาดนั้นคำตอบก็คือจริงๆนะลิเวอร์พูลก็มีปัญหาหน้าเป้า แต่มันได้การทดแทนโดย โมซาลาห์นี่แหละนะครับ3ตัวบนของพลพรรคของแดงเนี่ยโมซาลาห์รับผิดชอบไปเนี่ยกว่าครึ่ง ส่วนที่เหลือนะครับช่วยนิดๆหน่อยๆสมมติไปแดกข้าวด้วยกันโมแม่งออก2/3อ่ะ ที่เหลือกักโปนูนเยสโชต้าลุยดีอาร์ตแม่งก็มาแชร์กันคนละ5 บาท10 บาทแล้วก็เอาไปให้บางโมเขาเป็นคนออกเยอะในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยไม่มีผู้เล่นแบบบางโมนะครับไม่มีตัวแบกอาจจะมีบูกาโยซาก้าก็ดันเจ็บเสียอีกเพราะฉะนั้น นะครับมันก็ตีความได้ว่ามันก็เล็งเห็นได้แหละว่า มีปัญหาศูนย์หน้าเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะลิเวอร์พูลมีโมซาลาห์ อาร์เซนอลไม่มีใครนะมีบูกาโยซาก้าก็ดันถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปเสียอีกนะครับฤดูกาลหน้า อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะครับอาร์เซนอล นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า ต้องซื้อใหม่ต้องหาคนใหม่ว่าแล้วมาดูกันครับขุมกำลังในแต่ละแดนของอาร์เซนอลที่จะสู้ศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าโอ้ยบูฤดูกาลนี้เหลืออีกต้องเกือบ10นัดรีบพูดไปทำไมอ้าวก็เรื่องของกูไอ้สัตว์ อยากจะฟังก็ฟังไม่อยากจะฟังก็ไปทำอย่างอื่นได้ไม่ว่ากันนะครับ ผู้รักษาประตูนะก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่เพราะว่าฤดูกาลนี้ผมมองว่า ดาวิดลายาน่าจะเป็นนายทวารยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกด้วยซ้ำน่าจะติดทีมยอดเยี่ยมเพราะว่าเราเห็นหลายนัดนะครับที่โชว์ฟอร์มเหินหาวช่วยป้องกันประตูแบบมหัศจรรย์ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ย ไม่เสียรอดพ้นจากการเสียประตูแบบต้องเสียแน่ๆเนี่ยเกมกับแมนยูนี่ชัดเจนเลยว่ารายาช่วยไว้เยอะแผง back four นะครับแบ็คขวาตอนนี้ได้เบนไวท์กลับมามียูเลนทิมเบอร์ผมว่ามองว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่า2คนนี้เล่นแบ็คขวานะครับต้องแย่งตำแหน่ง กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาร์เซนอลจะได้แบ็คขวาที่ดีที่สุดแถม2ตัวเนี้ยทั้งทิมเบอร์ ทั้งเบนไวท์มันเล่นตำแหน่งอื่นได้ทิมเบอร์เล่นแบ็คซ้ายได้เล่นเซนเตอร์ได้เบนไวท์ก็เป็นเซนเตอร์แบ็คเก่านะครับส่วนแบ็คซ้าย มีดาวรุ่ง พุ่งกระฉูดขึ้นมานั่นก็คือไมล์ ลูอิสเกลลี่นะครับไมล์ลูอิสเกลลี่ดาวเตะอายุ18เป็นแบ็คซ้ายดาวรุ่งมุ่งทีมชาติอังกฤษวันก่อนเพิ่งทำประตูให้กับทีมสิงโตคำรามอาร์เซนอลเนี่ยชอบผลิตแบ็คซ้ายทีมชาติอังกฤษนะตั้งแต่ยุคผมดูบอลใหม่ๆมีเคนนี่แซนซัม นะครับมีไนเจลวินเทอร์เบิร์นมีแอชลีย์โคลที่ครั้งหนึ่งเคยมีข่าวลือว่าอะไรไปหาอ่านกันเอาเอง นะครับแล้วก็มาเนี่ยไมลูอิสเกลลี่ผมมองว่าก็มีส่วนคล้ายคลึงกับแอชลีย์โคลอยู่เหมือนกันมีโอกาสสูงที่จะยึดตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงอย่างถาวร และก็ติดทีมชาติอังกฤษแบบถาวรด้วยคู่เซนเตอร์ฮาฟนะคู่เซนเตอร์แบ็ก ถือว่าเป็นจุดแข็งของ ไอ้ปืนใหญ่เลยนะครับก็วิลเลียมซาลิบากับกราเบียนมาการเยสนะครับแล้วก็มีตัวอะไหล่อย่างริคาโดคาลาฟิโอลี่คอยเสียบแทนเวลาใครหายไปนะครับจุดนี้ผมมองว่าเซนเตอร์แบ็กไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับแผงหลังไม่จำเป็นต้องซื้อทีนี้ไปดูกลาง3ตัว นะรายงานข่าวกล่าวว่าโทมัสปาเตกับจอร์จินโญ่สัญญากำลังจะหมดผมว่าปล่อยไปเถอะเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับตัวหลักในแดนกลางของ เดอะกันเนอร์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่2คนชัดๆเลยก็คือ1คือดูแคนไลส์นะครับอีก1คือมาตินโอเดกาดดีแคลนไลส์ก็ได้ทั้งรับได้ทั้งรุกนะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่รับอย่างเดียวเป็นมิดฟิลด์ตัวรับสมัยใหม่นะครับขึ้นไปยิงประตูได้ขึ้นไปจ่ายบอลได้กระชากบอลไปข้างหน้าได้ โอเดการ์ดก็ตัวเป็นตัวสร้างสรรค์ขับเคลื่อนเกมรุกอยู่แล้ว อีกหนึ่งคนนะครับ ผมมองว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ ถ้าไปเอาศูนย์หน้ามา สามารถที่จะขยับไคฮาแวสเนี่ยแหละ ถอยลงมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับ ก็ลองนึกดูนะ กลาง 3 ตัวมีไลส์เป็นตัวรับ มีตัวรุกอย่างโอเดการ์ดมีตัวรุกอย่างไคฮาแวสก็ ดู ไม่เลวเหมือนกัน หรืออีกคนนึงนะฮะก็ ทำประตูได้อยู่แล้ว นั่นก็คือมิเกลเมริโนซื้อมาเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เอาตรงๆก็ยังไม่ได้ใช้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็ฤดูกาลหน้าใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยนะครับ มีดิแคลนไลส์มีมาติโนเดกาดแล้วก็มิเกลเมริโนเป็น 3 ห้องเครื่องตรงกลาง ส่วนหน่วยล่าสังหารนะฮะกองหน้าของอาร์เซนอลทางขวาบูกาโยซาก้าหายเจ็บกลับมา ทางซ้าย กาเบรียลมาติเนลลี่จริงๆเนี่ยผมมองว่า ถ้าใช้ไปเรื่อยๆก็โอเคนะมีมาติเนลลี่มีทรอสซา แต่ บางทีมันก็หวังพึ่งอะไรมากไม่ได้อะ กับมาติเนลลี่เนี่ยนะครับแต่ผมมองว่ายังพัฒนาไปได้อีก ก็เป็นไปได้ที่อาร์เซนอลจะซื้อก็มีข่าวกับนิโก้วิลเลียมส์ของแอตเลติกบิลเบานักเตะ ชุดแชมป์ยูโร 2024 นะทีมชาติสเปนก็ โอเคนะผมมองนะครับส่วนหน้าเป้า นี่แหละปัญหานะครับคือ คนที่นะนักเตะที่อาร์เซนอลอยากได้แน่นอนครับทีมอื่นก็อยากได้ พวกพี่ๆก็อยากได้พวกน้องๆก็อยากเอานะอเล็กซานเดอร์อีซักหรือไอ้ศักนะฮะไอ้ศัก ค่าตัว มโหฬารแน่ๆนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเขาเหลือสัญญาเยอะและเขาไม่ได้ร้อนเงิน นะไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินไม่มีความจำเป็นต้องปล่อย ว่าแล้วเขาตั้งค่าตั๋วไว้เนี่ยนะครับ120 ล้านปอนด์ อาร์เซนอลถามว่าพร้อมหน้ามืดไหมอาร์เซนอลมีเงินนะครับไม่ใช่ไม่มีเงินนะรวยนะ ทำการค้าก็ทำธุรกิจก็ ประสบความสำเร็จนะครับไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินเหมือนกันก็สามารถใช้เงินได้เอาง่ายๆอย่างตอนซื้อ ดีแคลไลซ์ก็ทะลุ100นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่ามีเงินพร้อมซื้อ120แต่ นิวคาสเซิลบอกกูไม่ขายนะกูไม่ขายสักอย่างก็จบ นะครับ นิวคาสเซิลทั้งนิวคาสเซิลไม่ขายสัญญาเหลือเยอะ นะครับคือพูดง่ายๆว่าเล่นตัวได้ คือจะไปงัดไออีซักออกมาจากเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย แม่งต้องใช้พละกำลังนะครับใช้ทั้งเงินใช้ทั้งแรงสูงผมมองว่าบางที เสียนาฏปืนโตอาจจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายนะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายซึ่งเคยเกิดข่าวกับอาร์เซนอลอยู่แล้วนักเตะกองหน้าอย่าง เบนจามินเซสโก้นะครับกองหน้าทีมชาติสโลวีเนียที่ตอนนี้ค้าแข้งอยู่กับ ลาปซิกในบุนเดสลีกาเยอรมันนะฤดูกาลนี้ ยิงไปในบุนเดสลีกาเนี่ย10ประตูคือดูค่าเฉลี่ยการทำประตูเนี่ย ยังต่ำไปหน่อยคือเล่น2นัดกว่าๆยิงลูกนึงอ่ะนะครับแล้วก็เล่นในเยอรมันถ้า2นัดกว่าๆ2นัดเศษๆยิง1ประตูเนี่ยผมมองว่า น้อยไปหน่อยในฐานะศูนย์หน้าแต่สามารถที่จะเอามาพัฒนาได้นะครับเพราะว่าเบนจามินเซสโก้เนี่ย อายุ21เท่านั้นเอง21 21นะครับแล้วก็ ผมมองว่าราคาไม่น่าจะรุนแรงเหมือนอเล็กซานเดอร์อีซัก อาร์เซนอลไปเอาเบนจามินเซสโก้อายุ21มานะครับน่าจะเอามาปลุกเสกเอามาปั้นให้เป็นกองหน้า ระดับตีนพระกาฬได้ราคาก็ถูกกว่ามีเงินเหลือไปซื้อนิโก้วิลเลียมนะฮะหรือซื้อตัวอื่นมาก็ลองนึกดูนะครับผู้เล่นชุดนี้สมมตินะ ย้ำนะสมมติผู้รักษาประตูรายาแผง back four นะฮะมี ทิมเบอร์หรือเบนไวท์ทางขวาทางซ้ายมีลูอิสเกลลี่นะครับ นะลูอิสเกลลี่หรือคาราฟิโอลี่เซนเตอร์แบ็กมี กาเบรียลมากันเยสกับวิลเลียมซาลีบากลาง3ตัวห้องเครื่องมิเกลเมริโนดิแคลไลส์มาตินโอเดกาดนะครับหน้านะฮะหน่วย จู่โจมนะฮะทางขวาก็บุกโยซาก้านะฮะทางซ้าย กาเบรียลมาติเนลลี่หน้าเป้า เป็นเบนจามินเซสโกหรือเป็นสมมติไปซื้อ ไปงัดเอาอีซักออกมาได้ยืนหน้าเป้าโอ้โห โอ้โหนะ หน้าเป้าอีซักทางซ้ายมาติเนลลี่ทางขวาซาก้า ชุดนี้ มีสิทธิ์แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าหรือไม่ เป็นเรื่องที่น่าคิดแต่ที่แน่ๆ ถ้าได้ชุดนี้แล้วมิเกลอาร์เตต้ายังเสกความสำเร็จให้กับอาร์เซนอลไม่ได้อีก เรียนตามตรงว่า น่าจะถึงทางตันชะตาขาดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่ได้แชมป์อะไรมาตั้งแต่ตัวเองเข้ามาใหม่ๆเลย